ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชั่วไม่เหลือชิ้นดี ยุคคอนโดมิเนียมเฟื่องฟู มีคนไปก่อสร้างคอนโดขึ้นที่ไหน ผู้ซื้อและผู้เช่าซื้อ จะแห่ไปจองกันแน่นขนาดเหมือนแจกฟรี สนนราคาต่อหนึ่งห้องตกประมาณแสนต้นๆถึงสองแสน ความถูกแพงขึ้นอยู่กับทำเลของแต่ละห้องเป็นสำคัญ คราวหนึ่งมีคอนโดเปิดใหม่ในโซนเดียวกันถึงห้าหลัง ราคาเริ่มต้นที่แสนเศษ คนที่เคยอยู่บ้านแบ่งห้องให้เช่า แห่งเดียวกับในพูนทุ่มเงินฝากในบัญชีบวกเงินกู้นอกระบบไปวางดาวเพื่อเข้าไปอยู่ในคอนโดในพูนเลยแห่ตามไปกับเขาด้วยวางดาวเสร็จก็ผ่อนธนาคารมากกว่าค่าเช่าห้องแค่ไม่กี่ร้อยบาท รออีกไม่กี่ปีห้องในคอนโดนี้ก็จะเป็นของเขาเอง อนาคตข้างหน้ามีแต่ราคาจะสูงขึ้น ถ้าเกิดขัดสนจนยากขึ้นมาประกาศขายก็ยังมีเงินก้อนเข้ากระเป๋าพอให้อุ่นใจได้ไปอีกนาน คอนโดดังกล่าวเป็นแหล่งใหญ่ของคนฐานะไม่แข็งแรง ไม่ค่อยมีใครเย่อหยิ่งเข้าใส่ใครเท่าที่เห็นคอนโดทั้งห้าหลังไม่มีรถเก๋งจอดอยู่ใต้ถุนคอนโดเลยสักคันเดียวมีแต่มอเตอร์ไซค์และรถจักรยานเป็นหลัก โบกวินมอเตอร์ไซค์ไปปากซอยเป็นรอง ส่วนที่ใช้ขาก้าวเดินเพื่อประหยัดค่าโสหุ้ยมีมากกว่าใครเพื่อน ในพูนอพยพตัวเองไปอยู่ห้องเช่าซื้อที่คอนโดได้มานาน ก็รู้จักกับเพื่อนร่วมชั้นเดียวกันเป็นอย่างดี มีอะไรเป็นทุกข์เดือดร้อนก็ขอคำปรึกษาหารือกันได้ อยู่ร่วมกันเกินครึ่งปี สิ่งที่ทุกห้องเก็บงำเป็นความลับก็ถูกงัดขึ้นมาปรับทุกข์ ทุกสำคัญที่น่ากล่าวถึงได้แก่เรื่องของสองผัวเมียซึ่งอยู่ห้องมุมขวาสุด หัวชื่อในลบเมียชื่อนางใส นางใสเป็นคนหนักเอาเบาสู้มีลูกสองคนกำลังกินกำลังนอน เรียนหนังสืออยู่ชั้นป สองและป สามตามลำดับ ถือเป็นภาระหนักของแม่เพราะเด็กวัยเรียนกินจุเหมือนทะเลที่ถมไม่เต็มค่าเสื้อผ้าค่าอาหารและค่าเล่าเรียน ต้องเป็นภาระของนางใสคนเดียวส่วนผัวคือในลบกินเหล้าจุเหมือนดื่มน้ำประปาเที่ยวกลางคืนจีบหญิงเป็นว่าเล่น เงินเดือนไม่เคยกระเด็นเข้าบ้านแม้แต่สลึงเดียว มีแต่ไม่พอใช้ต้องรีดไถเมียเป็นค่าเหล้าค่าเที่ยวเตรและจีบหญิงอื่นที่ไม่ใช่เมีย อันว่าในลบ ไม่ใช่คนหล่อเหลา คารมก็ไม่คมคายโดนใจหญิง แต่ถือมติว่าตือเท่านั้นที่ครองโลกและผู้หญิงทุกคนงามสับเมื่อดับไฟ ทำให้ในลบ ฟันผู้หญิงได้ไม่เลือกหน้าสาวแก่แม่ไม้คุณน้าคุณป้าในลบมันฟันหมด ยกเว้นสูงอายุขนาดคุณย่าคุณยายถึงจะอยู่ในข่ายยกเว้น ไม่อยากรังแกคนไว้เฉียดลง ให้เป็นที่น่าสลดสังเวช ความทุกข์ที่นางใส นำมาปรับทุกข์กับนายพูนก็คือระหว่างนี้หัวของหล่อนเกิดอาการประหลาด ประหลาดตรงไหนฮะ นายพูนถามอย่างจริงใจเพราะมีความรู้ทางแพทย์แผนโบราณมาพอสมควร
มันก็อธิบายไม่ถูกนะพี่ภูลมีอยู่คืนหนึ่งไอ้ชาวเกาะมันกลับถึงห้องตอนกลางดึก พอเข้าห้องมาได้ก็ทิ้งตัวลงนอนบ่นว่าปวดท้องไอ้ฉันก็นึกว่ากินอาหารผิดสำแดงก็เลยเอายาลดกรดลดแก๊สมาให้ดื่มกิน ดื่มไปครึ่งขวดก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เลยบอกมันว่าให้นอนหลับพักผ่อนสักคืนรุ่งเช้าก็คงหายเป็นปกติ
แล้วไงอีกล่ะครับ คุณภูลถามอย่างสนใจ ในอาการของในลบ ที่เมียตั้งสมญาให้ว่าชาวเกาะเนื่องจากว่าเกาะเมียกิน
ก็ พอตื่นนอนตอนเช้า มันกำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำอาการมันก็กำเริบปวดหนักลงไปนอนดิ้นพลาดพลาดเอามือกุมท้องร้องโอดโอยบอกว่าเหมือนมีใครมาบีบไส้ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งระบมในท้องแต่ปวดจัดไม่ดิ้นนะมีหวังบ้าแน่ ฉันก็จัดยากลางบ้านให้กินทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรดีขึ้น
เอ๊ะแปลกมาก คุณสายทำยังไงต่อไปอีกอะ
ฉันก็ขอแรงคุณเรืองคนข้างห้องน่ะช่วยเอาตัวมันขึ้นแท็กซี่ไปโรงพยาบาล แต่มันน่าประหลาดสิ้นดีนะพอประคองไปนั่งบนเบาะหลังได้ มันทำท่าเหมือนหายปวดไปตั้งครึ่ง แท็กซี่เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลพาไปส่งถึงมือหมอกลายเป็นว่าหายปวดเป็นปลิดทิ้ง หมอก็ได้แต่จ่ายยาแก้ไข้แก้ปวดมาให้กินที่บ้าน พอกลับมาถึงคอนโดยังไม่ทันไร ไอ้ชาวเกาะมันก็ปวดจนดิ้นเร่าๆอีกฉันพาไปโรงพยาบาลสองรอบก็เข้าอีหลอบเดิม พาไปพากลับเกือบสิบเที่ยวในรอบสามสี่วันทุกอย่างมันก็เหมือนไอ้ที่เล่าไปแล้ว ไอ้ที่ร้ายไปกว่านั้นนะ คือมันไม่กินข้าวหรือดื่มน้ำสักหยด พาไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลแทนที่จะดีขึ้นมันกลับอาเจียนเป็นเลือดสดๆอาการโคม่าเข้าขั้นตรีทูตหมอนี่ต้องยอมถอดสายน้ำเกลือออก เผลอประเดี๋ยวเดียวไอ้ชาวเกาะของฉันนะมันผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก หมอที่เป็นญาติกัน กระซิบบอกฉันว่าอีกไม่เกินสามวันเตรียมติดต่อศาลาตั้งสวดที่วัดใกล้บ้านได้เลย หมอเทวดาที่ไหนก็หมดทางเยียวยาให้หายฟื้นคืนดีได้ คุณภูลน่ะเก่งทางโอสถสมุนไพรแผนโบราณ พอจะช่วยอะไรได้ไหมคะ
กล่าวขาดคำก็เปิดม่านให้ดูเตียงนอน ซึ่งมีร่างของในลบนอนแซวหายใจละลวย ทำปากอ้าปะงาบปะงาบจะตายมิตายแหล่ ในภูลตอนนั้นอายุห้าสิบเศษ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก อาศัยวิชาแพทย์แผนโบราณสังเกตสีหน้า ดูราศีของผู้ป่วยเห็นหมองคล้ำดำไหม้ราวกับเคลือบด้วยดินหม้อในภูลเกิดลางสังหรณ์อย่างลึกลับขึ้นมาอย่างกระทันหันเกรงว่าอาการป่วยของในลบอาจไม่ใช่เกิดจากโรคร้าย แต่เป็นการป่วยด้วยศาสตร์มืดมนต์ดำ มีผู้เรืองวิชาทางไสยดำเล่นงานด้วยอาคมขลังซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เอาไปเอ็กซเรย์ด้วยเครื่องมือแพทย์ล้ำยุคนำสมัย ก็ตรวจหาสมุฏฐานของโรคไม่พบ จึงบอกถึงเรื่องที่เขาสันนิษฐานให้นางใสรู้ เรื่องที่พูดให้ฟังนั้นเนี่ย สมัยผมยังเป็นเด็กอยู่กับญาติที่เมืองสุรินทร์นะ ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนเขมร เคยเห็นผู้ป่วยแบบนี้มา เจ็ดแปด ครั้ง หมอแผนปัจจุบันตรวจยังไงก็ไม่พบโรคร้ายในตัว เพราะผู้ป่วย ไม่ได้ล้มป่วยด้วยโรคแต่ โดนคนดีมีวิชาอาคมสูงส่งของมาเข้าร่าง กำหนดเวลาตายไว้ตั้งแต่วันที่ส่งออกมา อืม ถ้ายังไงแล้วผมว่า คุณน่าจะหาคนเก่งๆทางไสยขาวให้มาช่วยแก้เคล็ดวิชาไสยดำ คือนิ่งนอนใจ คงจริงอย่างที่หมอคนนั้นบอกนะ ว่าอีกไม่เกินสามวันคุณลบเนี่ยอืมจบเหแน่ นางใสตกตะลึงตัวเย็นเฉียบ ครึ่งปีที่รู้จักกันหล่อนรู้ดีว่าคนอย่างในภูลไม่เคยพูดจาเลาะแหละเหลวไหล ในตาสีเหล็กเพราะผ่านโลกมาอย่างโชคโชนฟ้องว่า ทุกประโยคที่เขาพูดให้ฟังนั้นเป็นเรื่องจริงที่นางไม่อาจมองข้ามไปได้ จริงอยู่ในลบผู้เป็นผัวทำตัวเหลวแหลกไม่ดูแลครอบครัว เงินทองหามาได้เท่าไร ก็ไปลงที่ขวดเหล้าหมด ซ้ำยังรีดไถเมียไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนฝูง แถมนอกใจไปมั่วกับหญิงอื่นไม่เลือกว่าลูกเขาเมียใคร แต่ก็ยังผูกพันกันในฐานะสามีภรรยาที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะโกรธเกลียดกันแค่ไหนก็ทิ้งกันไม่ลง หันไปดูผัวที่หายใจเขมวเขมว พร้อมจะหยุดหายใจได้ทุกเมื่อ ต่างกับผัวในอดีตเหมือนฟ้ากับเหว หมดสิทธิ์ลุกขึ้นมาบีบคอเมีย เพื่อเอาเงินไปบำเรอปรนเปรอหญิงอื่น ถ้าตายไปเสียได้ก็สิ้นทุกข์หมดโศกกันที เผอิญจิตสำนึกฝ่ายดีสั่งห้ามไม่ทำอย่างนั้น ยังไงเสียก็ต้องเห็นแก่ลูกน้อยตาดำๆพ่อจะดีจะชั่วยังไงก็เป็นที่รักและเคารพของลูกๆอยู่เสมอ ในที่สุดนางสายตัดสินใจขอแรงในภูล ผู้กว้างขวางในหมู่นักเลงไสยศาสตร์ให้ช่วยติดต่อคนดีมีวิชา มาดูแลรักษาในลบด้วยเถอะ ในภูลรับเป็นธุระให้ ตกเย็นวันรุ่งขึ้นเขาเชิญฆราวาส นักพลังจิตชื่ออาจารย์เทพ มาที่คอนโดชั้นสี่ เพื่อนั่งทางในตรวจดูอาการของในลบว่าเกิดอะไรขึ้น นางใส ก็เปิดประตูห้องทิ้งไว้ให้เพื่อนบ้านที่อยู่คอนโดเดียวกัน มามุงดูการทำพิธีลี้ลับหัวสลอนไปหมด มีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่คนหนุ่มคนสาวและลูกเล็กเด็กแดง แทบจะขี่คอกันดูเลยเชียว เพราะเรื่องปล่อยข้าวปล่อยของทำนองศาสตร์มืดมนต์ดำอยู่ในความสนใจของคนไทยเราทุกยุคทุกสมัย ล้มป่วยมากี่วันแล้ว อาจารย์เทพเอ่ยปากถามในลบเป็นคำแรก น่าประหลาด ที่ในลบสามารถพูดโต้ตอบได้ ทั้งที่นอนซึมกระทือจะตายไม่ตายแหล่อยู่แล้ว ไม่พูดไม่จามานาน ผายผอมจนเหลือแต่กระดูกเหมือนเด็กเอธิโอเปีย แต่เย็นนี้เกิดประหลาด พูดออกมาได้ โอ้ยมาประมาณ สิบสี่สิบห้าวันแล้วครับ มาทำให้เขาป่วยทำไม ตอบมาตามตรง ท่านถามเสียงเฉียบขาด พูดอะไร ไม่เห็นรู้เรื่อง อย่าทำเป็นไก่ ฉันมองปราดเดียวก็รู้ว่าแกมาแทรกซึมอยู่ในร่างของในลบ แกเป็นใคร อาจารย์คนไหนส่งแกมา คิดให้ดีก่อนตอบ แต่พูดจาโป้ปดอีก ฉันจะใช้เตโชธาตุสั่งสอนแกเดี๋ยวนี้ พูดขาดคำก็ยืนจ้องหน้าในลบ ส่งกระแสพลังจิตออกไปทางสายตา ในลบซึ่งนอนแซวสามารถลุกขึ้นนั่งบนเตียงได้อย่างเหลือเชื่อ พูดกัวอาจารย์เทพยังดุร้าย คนอย่างไอ้เสียง ไม่กลัวใครทั้งสิ้น ถ้าไม่แน่จริงอะนะ ข้าคงเล่นงานไอ้ลบจนปางตายไม่ได้หรอก โอ้ ที่แท้กับผีในเสียง อย่าทำกำแพงกับฉันดีกว่านะ ถ้าไม่กล้าบอกว่าใครส่งแกมาก็ไม่เป็นไร แต่เรื่องที่แกคิดเอาชีวิตในลบเนี่ยไม่บอกไม่ได้ แกเองมีฤทธิ์มีเดชพอตัว รู้จักสีแดงที่ฝ่ามือของฉันไหม พลังเตโชธาตุ ผีที่สิงอยู่ในร่างในลบ ลงออกมาดังๆยังตกใจ เนื่องจากในสายตาของผีจะเห็นชัดว่าบัดนี้กลางฝ่ามือข้างขวาของอาจารย์เทพแดงรุ่งโรจน์ดุจเปลวเพลิงประไลกันสามารถพวยพุ่งมากระทบร่างวิญญาณของมันให้กลายเป็นผุยผงได้ในเดี๋ยวนั้น แต่สายตาของฝูงชนที่มุงดูอยู่ เห็นเพียงฝ่ามือสีแดงกว่าปกติเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อรู้จักก็ดีแล้วจะได้รู้ว่าฉันไม่ได้พูดเล่นๆเอาแล้วนะ ถามคำสุดท้าย แกคิดฆ่าในลบทำไม มีข้ออาฆาตบาดหมางกัน หรือรับทำงานให้ใคร ผีในเสียงหมดพิษสงไม่กล้าหือกล้าอือกับฆราวาส นักพลังจิต ยอมเปิดปากตอบอย่างไม่ลังเล ฉันรับคำสั่งจากหมอพจน์ ชาวเขมร ให้มาเล่นงานไอ้เจ้านี่ ด้วยการทรมานให้ตายทีละน้อยทีละน้อย ไอ้ลบเป็นคนชั่ว ได้ผู้หญิงแล้วทิ้งขว้าง ญาติของผู้หญิงเขาเลยจ้างหมอพจน์ ไอ้ใช้ศาสตร์มืดมนต์ดำ จัดการกับมัน ไอ้สาสมกับความชั่ว นางใสและฝูงชนที่แห่มามุงดู เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าในลบโดนผีเข้าแทรกสิง เนื่องจากไปทำผู้หญิงเขาท้องแล้วไม่รับผิดชอบ นึกว่าเป็นดอกไม้ริมทาง เด็ดมาดอมดมสมใจแล้วจะทิ้งขว้างเสียเมื่อไหร่ก็ได้ ผู้ชายชนิดนี้อาจารย์เทพบอกกับในภูลตอนหลังว่าที่จริงไม่ต้องการยื่นมือเข้ามาช่วยเลยแต่เกรงใจในภูลเพื่อนเก่า รู้จักสนิทสนมกันตั้งแต่วัยเรียน อีกทั้งไม่รู้มาก่อนว่าต้องมาช่วยคนผิดศีลผิดธรรมอย่างในคนนี้ ในลบเนี่ยละเมิดศีลอันเป็นคุณธรรมที่ช่วยคนเราก้าวสู่ความเป็นมนุษย์ ที่แปลว่าสัตว์ประเสริฐ เพราะถ้าขาดศีลธรรมจรรยาเสียอย่างเดียว คนกับเดรัจฉาน ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ในลบเนี่ยละเมิดศีลข้อสอง ลักทรัพย์ภรรยาไปปรนเปรอหญิงอื่น ผิดข้อสามคือผิดประเวณีไม่เลือกว่าลูกเขาเมียใคร ข้อสี่ก็ด้วย เพราะโป้ปดมดเท็จ เอาเงินเมียไปให้หญิงอื่น และโกหกหญิงอื่นว่าตนยังโสดอยู่ศีลข้อห้าหญิงแล้วใหญ่ จมอยู่ในขวดเหล้าเช้าสายบ่ายเย็นไม่ว่างไม่เว้น คนอย่างเขาละเมิดศีลขนาดหนักถึงสี่ข้อแล้ว ศีลข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์มันจะเหลือละ ก็จะสรุปได้ว่าคนอย่างในลบไม่มีศีลธรรมอะไรเลยเมื่อเวรกรรม ที่ไปทำผู้หญิงอื่นตั้งท้อง และปล่อยให้เขาต้องผจญกับชะตากรรมไปเพียงลำพัง กรรมนั้นตอบสนองในลบในชาตินี้อย่างทันตาเห็นก็สมควรแก่เหตุ ตายไป มีแต่แผ่นดินจะสูงขึ้นเท่านั้น เดชบุญที่นางใสเป็นคนดีพอใช้ได้ เลยมีเหตุให้คบหาสนิทกับนายพูน เพราะจริตนิสัยตรงกัน เมื่อถึงคราวนางสายเดือดร้อนเรื่องผัวนายพูนจึงยื่นมือเข้ามาช่วย โดยเป็นธุระไปเชิญเพื่อนเก่าคืออาจารย์เทพ มาช่วยยื้อชีวิตให้รอดพ้นเหงื้อมือผีเฮียน ถ้ารับปากว่า จะไม่มารบกวนในลบอีกเนี่ย ฉันจะช่วยคลายอาถรรพ์มนต์ดำของหมอพจน์ให้ เมื่อจิตวิญญาณเป็นอิสระแล้ว ก็อยู่ในศีลกินในธรรม มันเข้าวัดฟังเทศน์ ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ไม่ช้าไม่นานเนี่ย ก็จะได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีกว่าการเป็นผีเร่ร่อนพเนจร อดอดอยากอยาก ปะเหมาะก็โดนคนมีอาคมขลัง กักวิญญาณไว้ใช้งานสกปรก เพื่อแลกกับเครื่องเส้นเล็กๆน้อยๆ หาคุณค่าหาสาระอะไรไม่ได้เลย มีแต่จะก่อกรรมทำบาปให้มากยิ่งขึ้นไป ถึงตอนนั้น ต้องไปเกิดใหม่ในขุมนรก สำนึกเสียใจก็สายไปเสียแล้ว เข้าใจไหม ในเสือง เข้าใจทุกอย่าง ฉันจะออกจากร่างในลบเดี๋ยวนี้ ขอบคุณที่ปลดเปลื้องพันธนาการอาถรรพ์ให้ฉันนะ กล่าวขาดคำ ร่างในลบก็ล้มตึงลงไปบนเตียงนอน มีอาการชักกระตุกงึกงึกงักงักอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะแน่นิ่งไป มีเหงื่อการขนาดเท่าเม็ดข้าวโพดแตกพลักท่วมตัวครู่ต่อมาก็หอบหายใจแล้วลืมตาลุกขึ้นนั่ง มองผู้ที่แห่มาดูการไล่ผี ทั้งในและนอกห้อง รู้สึกประหลาดใจจนร้องถามเสียงแหบแห้ง เอ่อ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมมีคนเยอะแยะไปหมดอะ แล้วทำไมฉันกลายเป็นคนผอมแห้งแรงน้อยอย่างนี้นะเป็นไปได้ไงใครตอบที เมื่อรู้ความจริงทั้งหมดจากปากเมียในลบก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเขาหน้ามืดเหมือนใกล้จะเป็นลม จากนั้นก็หมดสติไป ไม่รับรู้อะไรอีก รู้อย่างเดียวว่ามีใครก็ไม่รู้ดำมืดไปทั้งร่างใส่เสื้อผ้าสีดำสนิท เอาเท้ามาเหยียบหน้าอกเขาไว้ตลอดเวลา จะไปไหนก็ไม่ได้ สติสตังเลอะเลอะเลือนๆเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ตอนนี้เขารู้แล้วหรอว่าผู้หญิงคนไหนที่บังอาจจ้างหมอผีให้มาเล่นงานเขา ขอเวลาเขาฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงก่อน จะย้อนกลับไปสั่งสอนนางนั่นให้หายแค้นทีเดียว ทุกคนในห้องฟังแล้วบอกตัวเองว่าคนอย่างในลบโปรดไม่ขึ้น มีความชั่วฉีดพล่านอยู่ในสายเลือด สักวันหนึ่งผลกรรมความชั่วคงตามสนองเขาอย่างสาสมเป็นแน่แท้